สวัสดีครับ ทักทายคอบอลทุกท่านด้วยนะครับ เจอกันเหมือนเดิมครับ เอกมะขาว FM 99 วันนี้พฤหัสบดีที่ 18 พฤษภาคม 2566 โปรแกรมฟุตบอลคืนนี้เพียบเลยนะครับยูโรป้าลีกคอนเฟอเรนซ์ลีกแล้วก็พรีเมียร์ลีกมีนัดตกค้าง 1 คู่เกมที่เซนต์เจมส์ปาร์คนิวคาสเซิลจะเปิดบ้านเจอกับไบรตันทั้งคู่ยังมีลุ้นพื้นที่ top four อยู่นิวคาสเซิลรั้งอันดับที่ 3 ส่วนไบรตันรั้งอันดับที่ 6 โปรแกรมของทางด้านไบรตันเนี่ยแข่งน้อยกว่าทีมอื่นอยู่เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องการแต้มทั้งคู่นะครับ ก่อนจะไปวิเคราะห์คู่นี้ @eak99 นะครับ คอบอลแฟนบอลสามารถแอดไลน์เข้ามาสนทนาภาษาลูกหนังกับเอกม้าขาวสอบถามเรื่องราวของฟุตบอล เข้ามาเป็นครอบครัวฟุตบอลด้วยกันนะครับ มีแอดนำหน้าด้วย @eak99 ฝากคอบอลแฟนบอลเข้ามาพูดคุยกันเยอะๆเลยนะครับ สถานการณ์ของทั้ง 2 ทีมอย่างที่เรียนไปนะฮะยังมีลุ้นพื้นที่ top four ด้วยกันทั้งคู่นิวคาสเซิลอันดับดีกว่าผลงานดีกว่านะครับอยู่อันดับที่ 3 ก็วันนี้ถ้าเก็บ 3 แต้มได้ก็โอ้โหโอกาสที่จะ เรียกว่าติด top four นี่ถือว่าสูงเลย ส่วนไบรตันเอง แต้มถือว่าตามหลังอยู่แต่โปรแกรมแข่งน้อยกว่า วันนี้ถ้าชนะก็ยังเขาเรียกก็ยัง มีโอกาสที่จะขึ้นไปลุ้นใน top four แล้วก็ไปลุ้นให้ทีมนำอย่างนิวคาสเซิลแมนยูแล้วก็ลิเวอร์พูลสะดุดนะครับ งานวันนี้ต้องชนะสถานเดียวสำหรับไบรตันถ้าแพ้หรือเสมอโอกาสติด top four ก็ถือว่ายากนะครับ ฟอร์มหลังทั้งคู่นิวคาสเซิลนัดที่ผ่านมาสะดุดเสมอลีด 2-2 นะครับ ส่วนไบรตันฟอร์มยอดเยี่ยมนะฮะบุกไปชนะอาร์เซนอลถึงถิ่นเลย 3-0 เกมแรกเจอกันที่บ้านไบรตันเนี่ยกินกันไม่ลงนะครับ เสมอกันไป 0-0 มาวันนี้เชื่อว่าทั้งเอ็ดดี้ฮาวแล้วก็อาชาบี้น่าจะจัดชุดที่ดีที่สุดลงเล่นนะครับ ทางฝั่งนิวคาสเซิลเกมรับกำลังร้อนเกมรุกกำลังร้อนแรงทั้งอีซักแล้วก็คาลัมวิลสันโดยมีอัลมิรอนเป็นตัวทำเกมแผงมิดฟิลด์ชุดเดิมครับบูโนกิมาลาสโจวิลล็อกแล้วก็โชลิงตันแนวรับแผง back four แล้วก็ประตูก็ยังไม่เปลี่ยนนิกโป๊ปทิปเปียฟาเบนแชร์บอตแมนแล้วก็แดนเบิร์นน่าจะเป็นชุดนี้ก็เป็นชุดใหญ่ของนิวคาสเซิลนะครับส่วนทีมเยือนไบรตันนะฮะแนวรุกก็จะมีทางด้านเฟอร์กูสันยืนค้ำในแดนหน้าตรงกลางถือว่าเป็นจุดเด่นของไบรตันชุดนี้มีตัวทำเกมอย่างแม็กอลิสเตอร์มิโตมะแล้วก็ทางด้านบูนาโนเต้น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมนี้ ส่วนแผงมิดฟิลด์ก็จะมีทางด้านปัสกอกอสมีบิลลี่กิลมอร์แนวรับมีลุยส์ดังมีเอสตูบิยานโควิลแล้วก็ไกเซโดจะยืนเป็นแบ็คขวาประตูก็เป็นสติลนะครับก็เป็นฟุตบอลสไตล์เกมบุกด้วยกันทั้งคู่นะครับนิวคาสเซิลได้เปรียบการเล่นในบ้านแล้วก็นักเตะชุดนี้ถือว่าแข็งโป๊กครับการเล่นในบ้านของนิวคาสเซิลก็ถือว่ายังเป็นจุดแข็งอยู่วันนี้ choice ของทั้งคู่ต้องการ 3 แต้มถ้าออกผลเสมอเสียหายทั้งคู่นะครับวันนี้ผมยังชอบเจ้าถิ่นอยู่นะครับนิวคาสเซิลด้วย เกมรับแล้วก็เกมรุกค่อนข้างจะลงตัวแล้วก็ที่สำคัญเล่นที่เซนต์เจมส์พาร์ควันนี้มีความหมายชื่อว่าแฟนบอลน่าจะเข้ามาเชียร์กันเยอะเกมรุกมีตัวทำเกมอย่างวิลสันมีอีซักแล้วก็มีอาเมรอนผมเชื่อว่าจังหวะสุดท้ายความคมพื้นที่สุดท้ายผมเชื่อว่าจะเป็นทางฝั่งของนิวคาสเซิลที่ทำผลงานได้ดีกว่าถึงแม้ว่าจะเป็นเกมยากแต่ที่เด็ดที่ขาดผมยกให้ทางฝั่งนิวคาสเซิลนะครับเกมรับเหนียวแน่นตรงกลางลงตัวเกมรุกก็ถือว่าอันตรายนะครับอาจจะ ไม่ง่ายสำหรับนิวคาสเซิลแต่เชื่อว่าน่าจะเก๋ากว่ากับการเล่นในบ้านแล้วก็น่าจะเบียดเอาชนะไบรตันไปได้ในท้ายที่สุดนะครับวันนี้เอกมะขาวชี้ชัดฟันธงครับให้แฟนๆเชียร์ไปที่สาริกาดงนิวคาสเซิลวันนี้น่าจะเบียดเอาชนะไบรตันไปได้นะครับส่วนอีกหนึ่งรายการนะฮะยูโรปาลีกวันนี้ชอบไปที่เลเวอร์คูเซ่นนะฮะเป็นฟุตบอลที่สูสีเลเวอร์กับโรม่าพอเลเวอร์กลับมาเล่นในบ้านนะฮะเกมรุกค่อนข้างจะดีและที่สำคัญเกมในบ้านของเลเวอร์คูเซ่นน่าจะเคี่ยวพอตัววันนี้เชื่อว่าเลเวอร์คูเซ่นน่าจะเบียดเอาชนะทางด้านโรม่าไปได้นะครับวันนี้2คู่นิวคาสเซิลกับเลเวอร์คูเซ่นฝากคอบอลไว้ด้วยนะครับ @eak99 อย่าลืมแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันเยอะๆเลยนะครับขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ